สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวยุ้ยเด้อค่ะมื้อนี้อีสานโคราชหากินค่ะ มื้อนี้อยู่ที่ป่ามันเทศเด้อค่ะนี่ สาวยุ้ยสิพามาเบิงปลูก มันเทศไว้ดินแตกเด้อปูติปีแล้วค่ะนี่ สิได้อายุ คุดจ้านี่น่ะเบิงค่ะดินเขาแตกค่ะนี่ หัวละเด็กค่ะนี่ เบิง ให้เบิง โอ้ยเบิง ดินที่ดินแตกด้วยจ้านี่ อาจจะหัวแล้ว เดี๋ยวเบิ่งอันไหนที่มันดินแตกดีๆค่ะ นี่ ดินแตกดินแตก พี่น้องเห็นบ่นี่ดินแตก เขาลงหัวแล้วค่ะ มาเบิ่งน้ำสาวอยู่เด้อค่ะว่ามันสิหัวใหญ่ ปานใดเด้อค่ะประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ มัน เดือนครึ่งเด้อค่ะจะได้ขุดหัว ให้เบิ่งดินแตกดู โอ้ยหัวบ่เนาะ <laughs> โอ้ยนี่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  โอ้หัวใหญ่แล้วตัวนี้ค่ะ ประมาณ2 นิ้วแล้วค่ะนี่ ถมไว้ถมไว้ก่อน ครับพี่น้องย่างเบิง สวนมันเทศเด้อค่ะดินแตกตุปูตุปีแล้วค่ะนี่นี่ ถ้าดินแตกแบบนี้แสดงว่าลงหัวแล้วจ้านี่อีกบ่ กี่มือก็ได้จะได้ขุดเด้อค่ะเขาหัวประมาณ2 นิ้ว ค่ะ มันเทศของบ่าวตุ่มเด้อค่ะเพิ่นปลูกไว้ค่ะ เบิ่ง ดินแตกเอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะนี่ เดี๋ยวยามขุดค่อยมาถ่ายแจกพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะยามขุดนี่เบิ่ง ดินแตกเอ้ยเบิ่ง บ่แม่นว่าบ่หัวเด้อจ้านี่ นี่น่ะ ลงหัวและเด้อค่ะนี่ ดินแตก นี่เบิ่ง โอ้ยแตกคักแตกแน่อีหลีค่ะนี่เบิ่ง ดิน นี่ค่ะ มันเทศมันปลูกบ่ยากเด้อค่ะใช้ประมาณเดือนครึ่งก็จะขุดเด้อค่ะนี่เบิ่ง น้องเอ้ยเบิ่ง เขาเริ่มหัวแล้วค่ะ ดินเขาแตกแล้วจ้านี่ ค่ะ หลายเติบเด้อจ้านี่ค่ะปลามันเทศ เอ้ย ถ้าดินแตกนี่เม่นแล้วเม่นแล้ว ค่ะ พามาย่างเบิ่งมันเทศดิน <laughs> แตกแล้วสะอ้อนหัวมันเทศเนาะค่ะ เดี๋ยวยามขุดเฮาก็มา ขุดแจกพี่น้องเบิ่งก็ได้ค่ะยามนั้น นี่ ถ้าเขาลงหัวนี่เขาสิแตกขี้ดินเด้อค่ะ แตก สังเกตเบิ่ง ค่ะ มันเทศของบ่าวตุ่มเด้อค่ะ ปลูกไปหลายเด้อค่ะ ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ อีกครึ่งเดือนก็จะได้ขุดค่ะ มันใกล้จะได้ขวบแล้วค่ะ เพราะว่าน่าจะหัว 2 นิ้วแล้วค่ะ ปลูกหลายเติบเด้อจ้านี่ หลายพันเติบแล้วค่ะ นี่จะขายนี่นะ ดินเขาแตกดู เบิ่ง อ่อน ดินแตก ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวยุก็พาพี่น้องมาเบิ่งมันเทศ กำลังดินแตกตะปุตะปีเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนขุดหัวเด้อค่ะ สำหรับ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเครือมันเทศ <laughs> ช่วงนี้บ่มีหยังลงเด้อจ้านี่ค่ะ ก็สิหายหน้าหายตาไปนิดนึงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ สาวยุค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ